คุณผู้ชมปิดท้ายช่วงนี้นะคะชวนไปดูความเคลื่อนไหวของกรมพัฒนาที่ดินกันบ้างค่ะ เพื่อจะให้เหล่าบรรดานักวิชาการนะคะมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนการทำงานระหว่างการด้านวิชาการ ตลอดจนนำเสนอผลงานด้านการวิจัยนะคะ นวัตกรรมเพื่อการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินค่ะ ก็เลยจัดประชุมวิชาการขึ้น เขาจัดกันเป็นประจำทุกปีนะคะ งานปีนี้จัดขึ้น 4-6 กันยายนที่ผ่านมาละค่ะ ภายใต้หัวข้อฟื้นฟูปฐพีสร้างสรรค์ดินดีด้วยเทคโนโลยีพัฒนาที่ดินนะคะส่วนคุณผู้ชมติดตามได้จากรายงานนี้เลยค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการวิจัยด้านการจัดการทรัพยากรดินและที่ดินให้สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนโดยให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนนักวิชาการและนักวิจัยได้พัฒนาตนเองและพัฒนาเทคโนโลยีด้านการจัดการทรัพยากรดินและที่ดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม โดยในปี 2566 นี้ กรมพัฒนาที่ดินได้จัดประชุมวิชาการฟื้นฟูปฐพีสร้างสรรค์ดินดีด้วยเทคโนโลยีพัฒนาที่ดินเมื่อวันที่ 4 ถึง 6 กันยายนที่ผ่านมา
กรมพัฒนาที่ดินได้จัดให้มีการประชุมวิชาการกรมพัฒนาที่ดินทุกปี ปีนี้เราใช้หัวข้อว่าฟื้นฟูปฐพีสร้างสรรค์ดินดีด้วยเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้นักวิชาการได้มาพบปะกันนะครับ มีการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมของกรม ที่สอดคล้องตามแผนปฏิบัติการวิจัยและนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อให้สามารถแก้ไขและก็จัดการดินที่มีปัญหาต่างๆ ในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สู่การพัฒนาที่ดินอย่างยั่งยืน เราคาดหวังนะครับว่าองค์ความรู้ทางวิชาการจะให้เกิดการพัฒนาและก็ต่อยอดไปสู่การประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน รวมทั้งนำเทคโนโลยีและผลสำเร็จของงานวิชาการมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากร เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานวิจัยไปสู่การพัฒนานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนำไปสู่แผนการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของกรมพัฒนาที่ดิน ไปสู่เกษตรกรโดยผ่านเครือข่ายของหมอดินอาสาครับ
สำหรับการจัดประชุมวิชาการในครั้งนี้ได้รวบรวมทั้งภาคบรรยายและภาคนิทรรศการผลงานวิชาการดีเด่นทั้ง 7 สาขามานำเสนออีกทั้งยังมีการเสวนาทางวิชาการจากผู้บริหารกรมพัฒนาที่ดินและได้ระดมพลผู้ทรงคุณวุฒิด้านการวิจัยและการพัฒนาที่ดินมาร่วมบรรยายพิเศษใน 4 หัวข้อได้แก่ 1. แนวคิดการจัดการปุ๋ยและการวิจัยเพื่อการใช้ดินอย่างยั่งยืนโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.อำนาจสุวรรณฤทธิ์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 2. การใช้ประโยชน์ข้อมูลดิน เพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีทางดิน โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.เอิบเขียวรื่นรม คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 3. ระบบนิเวศดินดี พืชแข็งแรง ยกระดับคุณภาพและผลผลิต โดยรองศาสตราจารย์ดร.วรพัฒน์ วชิรยากร คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และ 4. การพัฒนาข้อเสนอโครงการวิจัย เขียนอย่างไรให้ได้ทุน โดยภาวดีใจเอื้อ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการใช้ประโยชน์ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์กรมหาชน
อันดับแรกเลยคือประโยชน์ที่ได้ก็คือสำหรับตัวเองนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราเห็นปัญหาเห็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการแก้ไขต่างๆนะครับ แต่บางครั้งเราอาจจะยังขาดความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้าไปขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับ การมาประชุมวิชาการครั้งนี้ทำให้เราเห็นองค์ความรู้ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ปรับปรุง หรือเอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ของเราโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพยากรที่ดินนะครับ มุ่งเป้าหมายเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาด้านดินของตัวเองได้ มีผลผลิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
นอกจากจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ที่เรามีต่อกันและกันแล้วนะคะ ยังมีผลงานด้านวิชาการต่างๆ ที่กรมพัฒนาที่ดินของเราคือทำมาตลอดทั้งปีโดยที่บางอย่างนักวิชาการในบางส่วนก็ยังไม่ทราบก็ได้มาแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งคิดว่านวัตกรรมแล้วก็ความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ปี 2566 ค่ะ ก็จะนำไปใช้ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ปรับประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาทีมของพวกเราให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
การประชุมวิชาการของกรมพัฒนาที่ดินในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และประสบการณ์ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ต่อยอดในการพัฒนางาน และจัดการทรัพยากรดินและที่ดิน ในพื้นที่เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนต่อไปค่ะ